เฮ้ยเมียเขามา
โอ้ย
รู้นะที่นะ
เดี๋ยวเข้าเลยผมมาแล้วอันนี้ไม่ใช่รายการเราต้องเพลงนะเข้าเลยนะคือซีรีส์
ว่ายาวอ่ะ
ไม่ แต่ว่าไม่มีใครดูโซซัสโซเซแล้วนะ
เออ
ดูนี่หมดแล้ว
เขาดูไลฟ์หมดแล้ว
เอาจริงเหรอ
ตำนานไลฟ์สด
ยังไม่ได้ถ่ายเลยไม่ใช่หรอ
ฉันเคยไปถ่าย แล้วอัด ไลฟ์ทั้งเทป แล้วพอจบอ่ะแล้วฉันก็หน้าเหวอเว้ย มึงแล้วเจ้าอะไรอ๋อ
อันนี้ไม่รู้มาก่อนแต่ว่าเดาไม่ยาก
เออ
ได้แล้ว
อุ้ย อะไรอ่ะ
เป็นการผลักภาระ
อ่า อุ้ย
คือเวลาคนเผลอเรายื่นอะไรให้ก็จะรับหมด
เออ
เพราะฉะนั้นกำไม
เขาก็ไม่รู้เรื่องเงี้ยหรอ
กำไมไปที่เรียบร้อย
อ่ะโอเค
ก็ต้องเข้ารายการต่อ